โอเคนะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีเจ้าวิดีโอทุกผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็จะมาแจกในส่วนของสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดกันอีกแล้วนะครับสคริปต์ในวันนี้นะครับจะเป็นสคริปต์เมนูภาษาไทยนั่นเองนะครับก็จะมีชื่อว่า Attack Hub นั่นเองนะครับท่านผู้ชมหน้าต่างสคริปต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะเป็นธีมสีเขียวประมาณนี้นะครับผมเมนูฟังก์ชันเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาษาไทยนะครับผมปนกับภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับก็จะมีภาษาไทยนะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าอ่านได้ง่ายนั่นเองนะครับก็เมนูการฟาร์มก็จะมีการลง dungeon ครับผม วี สี่ แล้วก็การฟาร์มเลเวลนะครับผม C Event นะครับผม auto farm item ต่างๆนะครับแล้วก็มีการ teleport ไปยันเกาะต่างๆด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก่อนที่ไปฟาร์มก็อย่าลืมมาเลือกอาวุธนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ไปเปิดนะครับในส่วนของเมนูที่เราจะเลือกฟาร์มได้เลยนะครับในวันนี้ผมก็จะมาลอง auto farm level แล้วก็ฟาร์ม bone ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับผมตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีลบนะครับในส่วนของหน้าต่างการแจ้งเตือนด้วยนั่นเองนะครับผมนี่นะเวลาฟาร์มมันก็จะไม่มีหน้าต่างการแจ้งเตือนขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าแบบไม่เกะกะหน้าจอนั่นเองนะฮะนี่นะครับผมแล้วก็การฟาร์มเนี่ยนะครับไวมากๆนะครับไม่มีเด้งไม่มีหลุดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสคริปต์ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าลิงก์ไปเอาสคริปต์มาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับตัวรันนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมเป็นตัวรันอัปเดตมาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ